สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับพี่เจมส์นะครับในทุกช่องทางนะโดยเฉพาะช่องทาง YouTube นะคุณผู้ชมนะครับอย่างเหนียวแน่นอย่างเหนียวแน่นนะครับคุณผู้ชมขอบคุณมากนะครับนะครับ วันนี้พี่เจมส์นะครับขออนุญาตมานำเสนอรถหนึ่งคันนะบอกว่าเป็นทางเลือกนะครับใครที่กำลังมองหารถเล็กๆนะครับไปใช้งานในไร่ไปใช้งานในสวนสวนผลไม้นะครับสวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียนนะครับคันนี้ตอบโจทย์หรือไร่อ้อยนะคุณผู้ชมนะคันนี้ตอบโจทย์ในเฉพาะพื้นที่แคบๆคุณผู้ชมนะครับมุดได้หมดคุณผู้ชม จากแคบไปหาใหญ่คันนี้จบเลยนะคุณผู้ชมนะเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูคันนี้นะขออนุญาตนำเสนอคันหนึ่งหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะครับคูโบต้า บี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ตัวนี้เป็นตัว S นะคุณผู้ชมนะเป็นโฉมใหม่โฉมปัจจุบันคุณผู้ชมคันนี้อ่าได้ใบดันคานโค้งนะคุณผู้ชมนะศูนย์แท้คุณผู้ชมนะครับคันนี้เพียงแค่อ่าชั่วโมงงานเพียงแค่เจ็ดสิบชั่วโมงคุณผู้ชมมีของจริงของแท้คุณผู้ชมเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับเดี๋ยวสวยๆเดี๋ยวพาไปชมทีละส่วนทีละส่วนนะครับคุณผู้ชมล้อยางนะโอ้นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณผู้ชมนะครับเม็ดอาร์ตเม็ดอาร์ตยังอยู่นะครับอ่ารอย mark โรงงานยังอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคลัตช์เคิร์ดนะคุณผู้ชมนะเดิมๆนะคุณผู้ชมนะครับพวกนี้อะไรเดิมหมดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมสวยๆแหละบอกได้เลยคันนี้อ่าคูโบต้าคันนี้เจ้าของเก่าก็รักษารถดีคุณผู้ชมเนี่ยเป็นกระดาษนี่ก็จอดในร่มอย่างดีคุณผู้ชมคันนี้อิจฉาเจ้าของคันถัดไปนะคุณผู้ชมคนถัดไปอ่าสวยๆนะอ่าพื้นเท้าก็แบบนี้คุณผู้ชมรถมือสองนะครับจะให้มันใหม่กริบก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมนะสวยในฐานะรถมือสองแหละนะมีมนต์เสน่ห์คุณผู้ชม สวยๆนะครับมาดูยางหลังกันโอ้นะครับนะ คุณผู้ชม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมสวยๆนะครับนะเม็ดองเม็ดอาร์ตยังอยู่รอยมุงรอยมาร์กยังอยู่คุณผู้ชมคันนี้อ่าสวยๆเจ็ดสิบชั่วโมงมาชมชุดท้ายกันนะคุณผู้ชมนะนะครับชุดท้ายไม่ไล่ไปจากซีนข้างซ้ายข้างขวาเลยคุณผู้ชมนะครับฝาเฝอเดิมหมดคุณผู้ชมนะอ่าซีนข้างซ้ายข้างขวาคุณผู้ชมมาดูพีดีโอกันคุณผู้ชม โอ้ ยังไม่ได้ใช้งานคุณผู้ชมซื้อไปเห็นอย่างน้อนอนอนอโอเคอิจฉาคนถัดไปนะคุณผู้ชมนะเจ้าของคนถัดไปจะได้รถดีๆคุณผู้ชม อ่าก็ใหม่โซนศูนย์เอ้ยโซนศูนย์ละคันนี้เอออีสานจะออกคุณผู้ชมนะยังเป็นคนอีสานนะคุณผู้ชม สวยๆแหละคุณผู้ชมนะครับว่าทะเบียนไฮโซด้วยนะนะครับใครที่ชอบลุ้นๆนะคุณผู้ชมนะอ่าสิบห้า สาม สี่แม่ก็เลขสวยนะสิบห้าพี่เจมว่านะ สวยๆแหละมันดูยางฝั่งนี้กันคุณผู้ชมสวยๆนะครับนี่บางคงบางโคนด้านในนะคุณผู้ชมนะไม่มีเม็ดหงเม็ดหินนะคุณผู้ชมนะครับรอยงงรอยมาร์กนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตเนี่ยครับยังอยู่ครบนะคุณผู้ชมนะอ่าสวยๆเลยคุณผู้ชมคันนี้อ่ามาดูฝั่งนี้กันคุณผู้ชม อ่าคันนี้พิเศษด้วยนะคันนี้อ่าฉลอง สี่สิบห้า ปีคูโบต้าเขาเรียกว่าตัว Limited Edition นะคุณผู้ชมโอ้ น่าเก็บน่าซื้อคุณผู้ชม นอกจากจะใช้งานได้แล้วก็ยังน่าเก็บอีกคุณผู้ชมคันนี้สวยๆเลยมาดูยางฝั่งนี้กันคุณผู้ชมสวยๆเลยนะคุณผู้ชมนะอ่ายางฝั่งนี้กันสวยๆนะคุณผู้ชมอ่าการส่งการส่งก็เดิมหมดคุณผู้ชมท่อปงท่อแป๊บนะเขารูปปกติอ้าวหลักคันนี้จักบาทไอ้เจมนะครับไม่แพงนะครับนะถูกกว่ารถใหม่แน่นอนหลักคันนี้นะครับถ้าคันนี้อุปกรณ์เป็นใบมีดดันดินหน้าแล้วก็เป็นผานพวนติดรถเขามานะคุณผู้ชมนะพี่เจมขายเพียงนะครับสองแสนห้าไอ้สองแสนสองหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมนะครับใบดันผานพวน แต่ถ้าเป็นใบดันกับตัดหญ้านะครับพี่เจมขายนะครับสองแสนสามหมื่นบาทนะครับถ้วนๆเลยคุณผู้ชมนะครับสวยๆแหละได้ตัดหญ้าในสวนหรือใครจะเอาไปเอาไปไถเอาไปพวนคุณผู้ชมนะครับอ่าแล้วแต่ความความสะดวกของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับอ่าใบดันผานพวน สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทใบดันตัดหญ้าใหม่ สองแสนสามหมื่น บาทปีหกเจ็ดเอ้ยปีหกเจ็ดคุณผู้ชมรถปีเดียวเองสนใจคันนี้ก็ศูนย์แปดสามนะคุณผู้ชมนะห้าสามแปด แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งเบอร์โทรพี่เจมเพิ่มไลน์ได้นะคุณผู้ชมนะครับนะโปรดระวังมิจฉาชีพนะครับเบอร์ไอเจมเบอร์เดียวเด้อในประเทศไทยนะครับศูนย์แปดสามนะครับห้าสามแปด แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับ ฝากด้วยนะครับคันนี้ขอบคุณมากครับ
ありがとうございました。